คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์สกอร์สูงแรกจากฟู่เฉิน 45 นาที ก็วันนี้นะครับผมพาไปชมลีกของสโลวีเนียนะครับก็ลงแข่งขันเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเป็นการพบกันระหว่าง มาริบอลนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดอมเลีย เรามาดูตารางคะแนนในลีกของทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้านนะครับมาริบอลนะครับลงแข่งขันในลีกไปแล้ว 18 เกม ชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 7 ยิงได้ 36 นะครับเสีย 26 มี 27 แต้มอยู่อันดับที่ 5 ของตาราง ส่วนทีมเยือนนะครับลงแข่งขันในลีกไปแล้ว 18 เกมเช่นกันนะครับชนะ 2 เสมอ 7 แพ้ 9 ยิงได้ 15 เสีย 32 นะครับมี 13 แต้มอยู่อันดับที่ 8 ของตาราง สถิติ 10 ครั้งหลังสุดของคู่นี้นะครับก็เป็นฝ่ายเจ้าบ้านชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับการันตีการมี 2 ประตู 80% นะครับ ราคาแฮนดิแคปวันนี้จึงเปิดมานะครับให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ 1 ลูกนะครับจ่ายน้ำ 0.83 ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ 0.98 ให้ทีมเยือนนะครับปัจจุบันราคาแฮนดิแคปมีการขยับไหล ให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ 1.25 นะครับหรือว่าลูกควบลูกครึ่งจ่ายน้ำ 0.98 ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ 0.81 ให้ทีมเยือนนะครับ เรามาดูสูงเต็มเวลานะครับเปิดมาที่ 2.75 จ่ายน้ำ 0.85 ให้ฝั่งสูงจ่ายน้ำ 0.95 ให้ฝั่งต่ำปัจจุบันราคาสูงเต็มเวลานะครับก็ยังคงอยู่ที่ 2.75 หรือว่า 2 ลูกครึ่งควบ 3 นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูราคาพูกันบ้างนะครับ ราคาพูราคาเปิดมาจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ 1.50 นะครับพูเสมอเต็มเวลาจ่าย 4.00 พูทีมเยือนชนะจ่าย 5.50 นะครับ ปัจจุบันราคาพูมีการปรับขยับไปเพียงเล็กน้อยนะครับก็คือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะปรับลดลงนะครับ จ่าย 1.43 นะครับพูเสมอเต็มเวลาปรับเพิ่มขึ้นนะครับจ่าย 4.20 พูทีมเยือนชนะก็ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับจ่าย 5.75 ก็จากเหรียญราคาไหลนี้นะครับก็ผมจะให้ทัศนะว่าราคาพูชนะของหน้าบอลต่อจ่าย 1.43 ของบอลที่ต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับก็ยังไม่ได้การันตีว่าหน้าบอลต่อนั้นจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้แต่การันตีการมี 1 ประตูจากหน้าบอลต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเรามาลุ้นประตูที่ 2จากทั้ง 2 ทีมกันนะครับ VIP วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกมาริบอลนะครับครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับเป็นกลุ่มฟรี รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทาง 45 นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวัน ค่าบริการเพียงวันละ 15 บาทนะครับ ท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ที่เด็ด 5 คู่ต่อวันเพียง 15 บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจนะครับรับทัศนะแบบรายวันสามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอให้สมาชิก VIP ทุกท่าน โชคดี ขอบคุณครับ